สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่มารับชม นี่ผมก็ได้อยู่กับ Sunward นะครับ SWE210E ของตารี ก่อสร้าง MC ครับ ก็มาแบบสดๆร้อนๆเลย น่าจะ ประมาณ2 สัปดาห์ กว่าได้แล้วครับคันนี้ ตรงนี้ซันวากก็แถวภาคใต้3 จังหวัด ก็โอเคอยู่นะครับเริ่มจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ การตลาด ว่าโอเคเลยนะครับ พูดถึงสเปคก็จริงๆก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับ มาตรฐานอยู่เหมือนกัน 6 BG 1T กับปั๊ม K3V กำลังก็อยู่ประมาณ160กว่าได้นะครับแรงม้า นี่ก็ตักใส่UD Victor 37นี่ก็เป็นVictor 34ครับคันนี้ ส่วนแคทนะครับ มาเมื่อกี้ ล้อนำยังไม่เสร็จครับ ดูจากเฟซของโชเฟอร์นะครับในหัวเมื่อวาน แกสับ คัน 3204โพสต์ล้อนำครับ ก็เลยแวะมาที่บ่อหน่อยเผื่อว่าเสร็จ ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ต้องตักคันเดียวไปก่อน ซันวาก สียัง สดอยู่นะครับ ใหม่ๆเลย ยังไม่ถึงเดือน เจอครั้งแรกก็ที่หน้างานนะครับแกสร้างสะพานอยู่ ขุด ตอหม้อ เสาสะพานนะครับเสาสะพานอยู่ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่บ่อ แก มาตัก ดินถมนะครับน่าจะไปถมแถว ขาตอหม้อนั่นแหละครับ ที่หน้างาน นี่ก็ลมก็แรงอยู่เหมือนกันอาจจะ ได้ยินเสียงลม ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับช่วงแถวนี้ ลมแรงครับเหมือนที่ผมถ่ายคลิปก่อนๆเคยมาบ่อนี้ก็ได้ยินเสียงลมก็แรงอยู่เหมือนกัน คนขับก็แบบนิ่มๆนะครับ ของอาบดีคลิปก่อนที่ผมถ่ายแกถอยมา2 คันวันนั้นโอ้โหเอาไปลุยโคลนเลยเนี่ย สุดจัด โหจริงๆเลยไม่กลัวเลยครับจม นี่ก็ทนุถนอมไปก่อนนะครับตักแบบงานง่ายๆไปก่อนยังไม่ค่อยได้ลุย นี่ก็น่าจะวิ่งอยู่ 8-9 คันได้นะครับ10 ล้อ เดี๋ยวน่าจะลงไปอยู่ในบ่อ สักมุมหนึ่งครับประเดี๋ยวรอตักใส่ 3-4 เสร็จก่อน ช่วงนี้มุกตารีก็ งานเยอะอยู่ครับงานชุก เห็นรถใหม่ๆออกมา2 สัปดาห์คันหรือไม่ก็เดือนละ2-3 คัน โอเคนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะลองไปอยู่ข้างในนะ ตอนนี้ก็มาอยู่ หน้าของรถ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมอยากจะได้หลายๆมุมหน่อย อันนี้ก็สอบถามเมื่อกี้ดูแล้วเป็นคนขับ คันนู้นนะครับคันแคท 3204คันนี้ พอดีว่าโชเฟอร์คนขับ สันวากแกไปฉีดวัคซีนครับ ก็เลยขับแทนไปก่อน วันหนึ่ง บุงกี0.9 นะครับ ทรงก็สวยอยู่เหมือนกันบุงกี ส่วนทางฝั่งด้านในนู้นนะครับ เป็นของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับของปัตตานีครับแก ตักอยู่ข้างในนู้น แล้วก็3 4เหมือนกัน ถ้าจัด เต็มอุ้มก็ประมาณคิวหนึ่ง ร้อนก็ร้อนลมก็แรงเหมือนกัน นี่ก็ยังไม่ได้ แปะนะครับยังไม่ได้ติด ชื่อเลยครับ บ่อนี้ก็เป็นของรุสลันครับโยธา ดินถมอันนี้ก็มุกตาเรก็น่าจะ คุยกันแล้วนะครับว่ามาตัด บ่อของรุสลัน เนื้อที่ก็ตีคร่าวๆก็ หลายไร่อยู่เหมือนกัน10 ไร่ได้อยู่นะครับประมาณ แล้วก็ข้างหน้าฝั่งนู้นนะครับ น่าจะล้วงแล้วนะครับถึงดินดำ ไปหมดแล้ว เดี๋ยวรออีกสักคันหนึ่งครับเดี๋ยวก็จะขอจบนะครับคลิป แล้วก็มาอีกคันหนึ่งเดี๋ยวก็จะจบด้วยคันนี้ MM1A 3C อันนี้ก็ถามเมื่อกี้ แกวิ่งสต็อกนะครับ หน้างาน ตอนนี้ก็งานที่ผมไปเมื่อก่อน แกกำลังเทตอหม้อได้ประมาณ2 ตอหม้อแล้ว อันนี้ก็อีกสัปดาห์หนึ่งน่าจะ4ได้แล้วฝั่งละ1 ตอหม้อ เห็นที่ผมคุยอยู่ที่หน้างาน วัน สัปดาห์ก่อนนะครับ น่าจะ สัปดาห์ละ1 ตอหม้อนะครับถ้าอุปกรณ์พร้อม คนงานพร้อมนะครับ ก็เร็วนะครับ ประมาณ 5-6 วันเสร็จ1 ตอหม้อ พร้อมกับเทเลย แป๊บเดียวนะครับโอ้จะเต็มนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูของ องค์การบริหาร ของจังหวัดปัตตานี สักแป๊บหนึ่งไปเดี๋ยว ว่าเขาใช้รถอะไรครับขุด ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะวอลโว่นะครับ ราชการส่วนใหญ่ก็นิยมวอลโว่หรือไม่ก็อิตาชิ เป็น FTR ครับน่าจะเป็น 95 ครับ อันนี้ก็ออกสบายเลยครับถ้ารถนี้ก็บรรทุกหนักๆออกได้สบายเลยไม่มีปัญหา รถเบานะครับมันจะดิ้นหน่อยครับใน ทราย โอ้ยัง ใส่อีกนะครับ สุดท้ายนะครับ โอ้ ก็ออกมาอีกคันหนึ่ง องค์การบริหาร โอเคนะครับ กำลังจะ แต่งนิดนึง โอเคผมก็จะขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอ้